สวัสดีค่ะ มิ้นจาก MiniMint House นะคะ บ้านหลังเล็กๆนะคะ ที่จะมามอบความรู้และสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนที่เข้ามาเยี่ยมเยือนกันนะคะ ในวันนี้นะคะ ใครที่กำลังลดน้ำหนักแบบ Ketogenic diet อยู่นะคะ เรามาลองกันดีกว่าค่ะว่าสามารถทานผลไม้แบบไหนได้บ้างนะคะ เพื่อที่จะช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวสวยใสสุขภาพดีอีกด้วยค่ะการลดน้ำหนักในปัจจุบันนี้นะคะ มีหลากหลาย แบบนะคะ หลายๆทางมากๆเลยนะคะ ส่วนที่กำลังฮอตฮิตเป็นกระแสในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือการลดน้ำหนักแบบ Ketogenic diet ค่ะ หรือว่าการลดน้ำหนักด้วยการกินไขมันนั่นเอง น่าสนใจเลยนะคะ เราไม่ต้องงดไขมันเลยค่ะ แล้วการกินแบบ Ketogenic diet นะคะ จะต้องกินไขมันปริมาณ 75% แล้วก็กินโปรตีน 20% นะคะ คาร์โบไฮเดรตอีก 5% ค่ะ หรือก็คือการลด carb และก็น้ำตาลให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ร่างกายของเรานะคะ จะใช้กลูโคสนะคะ ในการย่อยแป้งย่อยน้ำตาล ซึ่งหากร่างกายนะคะ ไม่ได้รับคาร์โบไฮเดรต ก็จะทำให้กลูโคสในเลือดต่ำ แล้วก็ร่างกายก็จะเข้าสู่ภาวะคีโตซิสที่ว่าจะต้องดึงไขมันออกมาใช้เพื่อเป็นพลังงานทดแทน ตัวไขมันนี่เองนะคะ ก็จะถูกเผาผลาญออกไปได้นะคะ ทำให้คนส่วนใหญ่นิยมวิธีนี้นะคะ ร่างกายก็จะเข้าสู่ภาวะคีโตซิสที่จะต้องดึงไขมันมาใช้ แล้วก็เป็นพลังงานแทนนะคะ ส่วนไขมันนะคะ ก็จะถูกเผาผลาญออกไป ได้มากกว่าปกติค่ะ แล้วก็ทำให้ไขมันนะคะ แล้วก็น้ำหนักของเราลดลงได้ค่ะ แต่ว่าการทานแบบ Ketogenic diet นะคะ ก็ใช่ว่าจะกินอาหารบางอย่างไม่ได้เลยนะคะ อย่างผลไม้บางชนิดก็สามารถทานได้อยู่ค่ะ เพราะว่ามีน้ำตาลน้อย คาร์โบไฮเดรตต่ำ แล้วก็ไฟเบอร์สูง ซึ่งไฟเบอร์สูงๆนี่แหละค่ะ จะช่วยในการขับถ่ายได้ดีขึ้น ช่วยลดน้ำหนักลงได้อีกนะคะ แต่ว่าแนะนำให้ทานแต่น้อยนะคะ อย่าทานเพลินจน carb เกินนะคะ เรามาดูตัวแรกกันดีกว่าค่ะ สำหรับใครที่กำลังลดน้ำหนักด้วยวิธีนี้กันอยู่นะคะ ตัวแรกนะคะ แบล็คเบอร์รี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่นะคะ ไม่ได้เป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตน้อยเท่านั้นนะ แต่ว่าแบล็คเบอร์รี่ 100 กรัมนะคะ มีคาร์โบไฮเดรตเพียง 4.9 กรัมเองค่ะ แต่แบล็คเบอร์รี่นะคะ ก็ยังมีข้อดีที่ช่วยลดระดับกลูโคสได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่2นะคะ สตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่นะคะ สาวก Ketogenic diet นะคะ สามารถทานได้ค่ะ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรต น้อยเช่นกันค่ะ โดยใน 1 กรัมนะคะ จะมีคาร์โบไฮเดรตเพียง 5.7 กรัมเท่านั้นค่ะ แถมสตรอเบอรี่นะคะ ยังช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่อีกด้วยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ อะโวคาโดค่ะ ถ้าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มีคาร์โบไฮเดรตน้อยสุดๆแล้วนะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่ายังแพ้อะโวคาโดเลยนะคะ เพราะว่าอะโวคาโด 100 กรัม มีคาร์โบไฮเดรตเพียง 1.8 กรัมเท่านั้นเองค่ะ เย้ แล้วก็ยังมีไขมันดี มีวิตามิน มีแร่ธาตุต่างๆนะคะ ช่วยระบบหัวใจหลอดเลือดทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แถมกินกับอะไรก็อร่อยนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ น้ำมะพร้าวค่ะ ใครที่อยากกินเนื้อมะพร้าวมากๆนะคะ ก็สามารถทานได้ค่ะ รวมถึงน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็เนยที่ทำมาจากมะพร้าว โดยในน้ำมะพร้าวนะคะ มีกรดไขมันอิ่มตัว ซึ่งร่างกายนะคะ สามารถย่อยได้ง่าย แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ว่าต้องกินในปริมาณที่น้อย ไม่เยอะเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นก็อ้วนได้เหมือนกันค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ เมลอนค่ะ ให้กินเมลอนเล่นๆเพลินๆคงไม่ไหวนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำเมลอนนะคะ บอกเลยว่ามีประโยชน์เพียบมากเลยค่ะ โดยน้ำเมลอนนะคะ ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้ร่างกายนะคะ เข้าสู่ภาวะคีโตซิส ที่ต้องดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้ง่ายขึ้น ดื่มน้ำเปล่านะคะ ใส่ น้ำเลมอนตอนเช้านะคะ บอกเลยว่าช่วยในการเผาผลาญดีที่สุดค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ก็คือตระกูลเบอร์รี่ค่ะ สำหรับตระกูลเบอร์รี่นะคะ เป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำ แล้วก็มีวิตามินซีมากกว่าเลมอนถึง 2 เท่ากันเลยทีเดียวค่ะ ทานแล้วนะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องลดน้ำหนักแล้วนะคะ ก็ยังช่วยให้ผิวสวยสายตาดีอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ นั่นก็คือน้ำมะเขือเทศค่ะ ใช่แล้วค่ะ น้ำมะเขือเทศนะคะ น้ำมะเขือเทศนะคะ เป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตน้อยนะคะ รองลงมาจากอะโวคาโดเลยค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศ 100 กรัมนะคะ มีคาร์โบไฮเดรตเพียง 2.7 กรัม แถมยังมีวิตามินและแร่ธาตุทำให้ผิวดีเปล่งออร่าสุดๆเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วเราก็มาจบกันที่ 7 ข้อนี้นะคะ ใครที่กำลังลดน้ำหนักแบบ Ketogenic diet อยู่นะคะ ก็อย่าลืมหาผลไม้เหล่านี้มาทานนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ทานแต่น้อยนะคะ อย่าทานมากจนเกินไป เดี๋ยว ลดน้ำหนักไม่สำเร็จกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครคิดว่า ข้อมูลที่เรานำเสนอในวันนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆ จากบ้าน MiniMint House นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย